ก่อนจะไปเช็คดวง กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หมอก้อยมาเอาใจคนโสดนะคะใครเป็นคนโสดยกมือขึ้นค่ะ แม่หมอก้อยจะมาแนะนำทำบุญอย่างไรให้ได้แฟนนะคะ เคล็ดลับสามข้อง่ายๆสั้นๆ อันดับแรกนะคะ หลายคนเนี่ยก็จะมีสถานที่ใช่ไหมที่จะไปขอพรให้มีแฟนให้มีความรักที่ดีนะคะ แม่หมอก้อยแนะนำก่อนเลยนะคะ สถานที่แรกก็คือวัดแขกสีลมนะคะอ่าขอพรจากพระแม่อุมานะคะ ให้ได้แฟนแล้วก็มีแฟนดี แล้วก็อันดับสองอ่าเป็นสายเหมือนพระตรีมูรตินะคะ แต่ว่าแม่หมอก้อยอ่ะก็คือจริงๆก็คือเหมือนแบบจะถนัดไปทางแบบพระพรหมมากกว่า พระพรหมสี่หน้านะคะ เพราะว่าเหมือนตัวเองมีความเชื่อว่าพระพรหมจะดลลิขิตจะดลบันดาลแล้วก็เป็นพรหมลิขิตให้เราเนี่ยได้เจอคู่แท้นะคะ เหมือนที่เขาว่าพรหมลิขิตบันดาลชักมาอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอก้อยก็คือจะถนัดขอพรทางด้านพระพรหมนะคะ แล้วก็อันดับที่สามก็คือขาดไม่ได้เลยก็คือแน่นอนเลยว่าต้องขอพรจากพระแม่ลักษมีใช่ไหมคะ ให้ได้มีแฟนให้ได้เจอคนที่ดีนะคะ แต่เวลาเราไปทำบุญนะคะ ทำอย่างไรทำบุญอย่างไรให้ได้แฟนดีด้วยนะ อ่าแม่หมอก้อยทำมาแล้ว อันดับแรกเลยก็คือว่าเวลาไหว้พระจุดธูปจุดเทียนขอพรเนี่ย แม่หมอก้อยก็คือจะจุดเทียนคู่นะคะทำแบบนี้มาตั้งแต่แบบว่าอายุยี่สิบกว่านะคะ จนกระทั่งอายุสามสิบก็คือประสบความสำเร็จทางด้านความรักนะ ถวายเทียนคู่ค่ะ เวลาจุดธูปขอพรที่ไหนก็ตามนะคะ ให้ใช้เทียนคู่จุด นะคะ ให้ใช้เทียนคู่จุด จุดเทียนคู่จุดเสร็จแล้วก็ ธูปอ่าสามดอกเก้าดอกอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่เทียนต้องเทียนคู่นะคะอ่าหรือไม่เวลาเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรแบบนี้ที่เขามีการถวายเทียนใช่ไหมคะ ถวายเทียนในช่วงเข้าพรรษาใช่ไหม ก็จะถวายเทียนคู่เหมือนกันนะคะ เออ คือการที่เราถวายเทียนคู่นะคะ ไม่ว่าการไหว้หรือว่าเข้าพรรษาหรือว่าถวายสังฆทาน หรือว่าถวายอะไรที่จะต้องมีเทียนก็ให้ใช้เทียนคู่นะ หมายถึงว่าเราจะมีคู่นะ ยังไงเราจะไม่ขาดคู่แน่นอน เออ แม่หมอก้อยก็ใช้เคล็ดลับนั้นมานะคะ ทำบุญด้วยดอกไม้นะคะ ต่อไปก็คือทำบุญด้วยดอกไม้ ทุกครั้งที่มีการทำบุญ ไหว้พระวันพระ หรือแม้แต่ไหว้พระที่บ้านต้องมีดอกไม้นะคะ เพราะว่าหมายถึงว่าความมีเสน่ห์ในตัวเรา แล้วก็เหมือนบุญเนี้ยที่เราทำด้วยดอกไม้เนี่ยจะส่งผลบุญมาให้เรา ให้เราเจอความรักที่ดี ความรักที่สวยงาม ความรักที่หอมชื่นใจเปรียบดั่งดอกไม้นะคะ อ่า แม่หมอก้อยทำมาแล้วนะ ต่อไปนะคะ สามก็คือทำบุญด้วยเงิน ทำบุญด้วยเงินก็คือว่าเงินเนี่ยต้องเอาเลขคู่ด้วยนะ อืม ต้องทำบุญด้วยเงินคือทำด้วยเลขคู่นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่า สองร้อย อ่า ต้องลงเลขคู่นะ เลขคี่ไม่เอานะคะ ต้องเอาเลขคู่ สองร้อย สองพัน อ่า หรือไม่ก็อะไรอ่ะ สองเก้าเก้า ไหม เออ ที่ลงรูป ที่ลงเลขคู่ ถ้าเป็นงี้ก็ ยี่สิบสอง บาทก็ได้ อ่า สองร้อยยี่สิบสอง ก็ได้ ให้ลงเลขคู่ให้หมดนะคะ นี่ เพราะว่าหมายถึงว่าเราทำบุญด้วยเงินที่เป็นเลขคู่ หมายถึงเราจะมีคู่ครองที่ดี แล้วก็มีคู่ครองที่มีความมั่นคงร่ำรวยเงินทองอีกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับแม่หมอก้อยนะคะ ที่ใช้วิธีทำบุญอย่างไรให้ได้คู่ สาม ประการนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ